อ่ะยี่หูยี่หู
อ่ะหิวหิวว่า KFC มันมีไก่ป๊อปบอมแซ่บอ่ะรู้จักปะ
รู้จัก
ไก่ป๊อปสมัยเด็ก KFC อร่อยกว่าตอนปัจจุบันนะ
สมัยนี้เออใช่ไหมรู้สึกเหมือน
ใช่
ใช่
กันเลยอ่ะ
ไอตอนที่กล่องมันเป็นยังเป็นดีไซน์แบบโง่ๆอ่ะเป็นกล่องแบบสีแดง
เออ
ต้องใช่มันอร่อยใช่
เขาเปลี่ยนสูตรเหรอหรืออะไรอ่ะ
ๆมันอร่อยมากใช่มันเปลี่ยนสูตร
โอ้โห
<laughs>
ด่านนี้ไม่เคยชนะเลยเว้ยกูไม่เคยชนะเลย
แล้วยิ่งถ้าสมมติเล่นกันครบ8 คนเงี้ยจะเดินเดินกันยังไงดีอ่ะ
อะไรอ่ะบอกเลย
เดินกันไม่ได้อ่ะ
ดื้อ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  ดื้อดื้อห่วย
อย่า ทำไมโยนมาตรงนี้หมดเลยวะ
ไอ้สีเขียวหมดไอ้สีเขียวหมดทางโลก
คุณอากำลังกำจัดอาณาเขตตัวเอง
ช่วยด้วย ว้า
ไอ้สีเขียวหมดทางรอด
ช่วยด้วยกูจะไม่มีพี่ในสังคม
คุณนะ กำจัดมันทิ้งกำจัด
ไอ้
แล้ว
มันทิ้งกำจัดมันทิ้ง
สีเขียวหมดทางรอด อ่ะ
ผมยืนในน้ำได้
เฮ้ยมันยืนได้แป๊บนึงนะคุณอาร์ค
ที่เรายังได้ของคิดดูแล้วกัน
ใครวะ
โอ้ตัวอยู่ไหน
เหี้ย แล้วมันยืนซ้อนกันเยอะอย่างนี้
โอ้โหแล้วโค
ใครมันจะไปมองออกวะ
ถ้าเล่น
เกมนี้มีโอกาสเล่น 8 คนป่าวะ
8คนนี่จะขนาดไหนวะเล่นได้สูงสุด8
ได้
คน
โอ้แล้วซ้อนกันยังไงอะ ต้องมีคนไปอยู่แถวหลังละ
มันจะก่ายากโอ้ย
นี่ไง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มันเป็นแผนให้กูแยกตัวเว้ย
ไม่ทุกคนเงียบ
<laughs> ทุกคนใช้สมาธิไอ้
อ้า
ไอ้คุณไอ้
ไอ้เต้ทำได้ไงวะไอ้เหี้ย
เทแชโซ
ไม่น่าคุยเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้พี่เต้มันทำได้ไงวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โอ้โห กูเกลียดด่านนี้จริงๆ
กูก็เกลียดเหมือนกัน
ไม่มีใครชอบด่านไหนในเกมนี้เลยไปลบทิ้ง
ทำไมสีผ้าคลุมเราไม่ซ้ำกันเลยวะ
โอ้
โอ
ย
ดีแล้ว
้
มันซ้ำไม่ได้ปะ
โอ้ย
มันซ้ำ
ซ้ำ
มันซ้ำได้
ได้ไหมอ่ะ
ซ้ำได้ซ้ำได้ผ้าคลุมซ้ำได้
มันซ้ำได้ซ้ำได้
ไอ้เหี้ย
หน้ากากซ้ำได้
เดินไปสิวะเดินไป
เดินอยู่เนี่ย
ขอให้พี่เต้บักเหมือนเดิม
ปัก ตอนนี้พี่เต้จะเอาที่หนึ่งมาให้จงได้
เออกูอยู่เดี๋ยวตรงนี้แหละอืม
ตั้งใจน้อยตั้งใจน้อย
หมดแล้วเฮ้ย
ตั้งใจน้อย
อ้าว ตรงหน้ามันน่ากินกว่า
ตั้งใจน้อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
สีม่วงไป
ไม่นะ มาได้ไงวะ
สีม่วงไป ไม่ ไม่
ก็บอกให้ไปนี่
อันนี้อันนี้
อ้า
อันนี้
ย
อันนี้
รอตัวสีเขียวรอตัวสีเขียว
เอา
ไม่ต้องมายุ่งว้า
อันนี้
ทำร้ายทำร้ายโอ้ทั้งที่ทั้งเคสทำอะไรไม่ได้หรอกโอ้
ไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยหมดเวลา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs> ตำรวจแอบฟังไลฟ์พี่เต้อยู่หรือเปล่าน่ะ
เฮ้ยด่านใหม่
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยดันไม้ดันไม้
อย่าหยุดเหรอ
อย่าหยุด
คือมันพื้นจะยุบเรื่อยๆเหรอ
อ๋อ
ใช่
ใช่ อะไร
เอาเฮ้ย
อะไร
ว้า มันจะเกิดไหมอ่ะ
มันไม่เกิดแล้ว
ไม่
กูรับยา
ไม่เกิดแล้ว ไม่ ไม
เฮ้ย
่
โอ้
ไม
เฮ้ยมัน่เกิดมันเกิดมันขึ้นมา
โอเคโอเคมันเกิดมันเกิด
พื้น พื้นเกิด
โอ้เกิดโคตรช้า
แต่คนไม่เกิดแล้วเออคืออะ
เออ ที่หนึ่ง
อะไรวะไอ้เหี้ยที่โลอีกแล้ว ตอนนี้ผมจะไม่ผูกมิตรกับใครทั้งนั้น
โอ
ฮะ
้
อะไรอ่ะ
โอ
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
้ ไม่รู้เหมือนกันเหมือนได้กุญแจแล้วก็อะไรไม่รู้ ใครเป็นพระเจ้าโอ้โหไม่นะ
โอ้ว่าไงไง
ไม
พี่เต้ได้เป็นแทบทุกตาเลยอ่ะ
่ ไม่ใช่กู เกี่ยวอะไรกับกู
ทำไมพี่เต้ได้เป็นแทบทุกตาเลย
ว่ายังไง
จะมาเดินตามสิเป็นเห็บเหรอ
อย่ามา
ออกไป
เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยลวก
เอ้ย
เฮ้ยมันมีคนร่วมเป็นคนหนึ่งด้วยว่ะ
มีคนเนียนมันมีคนเนียนพี่เต้ขวาบนน่ะ
<laughs>
สายล่างสายล่าง
เออเห็นชื่อแล้ว
ว้า
เออขวาบนเหรอ ขวาล่าง ไม่ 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 ไม
ทำไมมึงทำอย่างนี้
่ ไม่มีใครเลยอะ
เอ้า เหี้ยครับน้อง
ทำไมคุณใช้ได้ที่หนึ่งวะ เรารู้สึกอยากเล่นดาบฉลามมากเลย
เอาออกไปแล้วอะจี
ว่าก็ว่าอยู่ไม่เห็น
ๆไม่
มันจะมีอีกสามเลนด้านขวาทำไมอยาก
นี่ไงมาเหมาะสำหรับ 8คน
เหี้ยเอ้ย
รู้เอ้ามาถึงกูเก็บขี้เลย
แสบตาอยากกระพริบตา
โอ้ยมันเร็วเกินไป
โอ้ความเร็วแสง
เอ้า
<laughs> อยากกระพริบตา
เอ้าแล้วกูหลบ
โอ้
ของฉันของความฉัน
ไม่ได้กระพริบตาสัก
ว้
เหี้ย
ที
า
โอ้
แสบตาโว้ย
ไอ้เหี้ยเก็บขี้รัวๆเลย
<laughs>
เหี้ยเอ้ยที่โหลไอ้สัส
แสบตา เอาเข็มไหมมีได้เยอะจัง
กูอยู่ไหนเนี่ย
เอาเข็มไปปัก
ว้า
ตัวเอง
โอ้ผมเติมน้ำอยู่ว่ะ
อ้าว
เฮ้ย
ไอชนผมเมื่อกี้
ขับเคลื่อนด้วยความแค้น
ไอจีเลยแหม
ไอ้เหี้ยขับเคลื่อนด้วยความแค้น
เคลื่อนด้วยความแค้น
ผมกำลังเติม
แป๊บดี
ว้า
น้ำเลย
กำลังดูไอจีกำลังดูไอจีแป๊บนึง
ว
แป๊บนึงอ่ะเราสามคนกิ้งไปจนหมดเวลาไหม
โอ้ย
<laughs> กิ้งไปมาจนหมดเวลา
ไอ้
นี่ไง
แองจี้หักหลังทุกคนเลย
<laughs>
เขาเรียกว่าอยู่รอด
เฮ้ยไม่ได้การแล้ว
มีแค่มินิเกมเว้ย
วู้ฮู
เอ้อ
คุณอาร์คยอมแพ้ซะ
ไม่เราจะต้องไม่มากดแค้นกันในมินิเกม
โอ้เชี่ยโอ้เชี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยที่สอง
ทำไมหนูที่โหลอะ
ไอ้เหี้ยที่หนึ่งไอ้ที่หนึ่งได้ไงวะ
น้องเป็ดนึกว่าได้กุญแจ
โดนหลอก
ทีมเดียวกันแท้ๆทำไมหลอกกัน
นี่ดู
โดนหลอก
โอ้โห โดนต้มซะแล้วอ่ะ
แองจี้ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย
ว้า
อะไร แองจี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
อย่าไม่กับผมอย่าไม่กับผม
เออ
โอ้ไม่ ไอเวน
นี่เอ้ยวิ่งไปไม่เจอปืนสักทีเลย
อ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเชียแล้ว
อย่ามายุ่งกับ
ไอ้
โอ้
ผมอย่ามายุ่งกับผม
อะไรมึงอะไรมึง
ไม่
อะไร โอ้ยชิบหายแล้ว
กูไม่รู้ ตายซะ
เอ้ยเออ
ไม่รู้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 
ไม่
ไม่
อะไรกันวะเนี่ย
เหตุอ่านไม่เห็นอีก
ไม่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ้า
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่พี่เต้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่
ไม่รู้
ไม่
โอ้มอน
อืม
โอ้ยต่ออีกแล้ว
โอ้
ด่านบัวขาวไอ้เหี้ย
ด่านเนี้ยไม่มีใครเมาส์สู้พี่เต้ได้อะ
ขอชนะไปเลย
จริง
เอาบ่
อ้า
เอาบ่เอาบ่เอาไหมเอาไหม
โอ้
เอาอ้ออะ
อะไร
เอาไหม
ลงได้ไง
เอาบ่
ทำไมฉันเด้งไกลจังวะทำไมฉันไม่เด้งออกเด้งเข้าแบบทุกคนบ้างอ่ะ
ไป ไป ไป
ไอ้เหี้ยโดนต่อยจะเลือดหมดตัวเลยว่ะ
ไป
โอ้ยจับ
เอ้า
ไป
เอาปะตะขอ
โอ้
โม
อะไรวะเนี่ย
ไป
เอ้าเดินตกเองไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูงงตัวมากกูอยู่ไหนไป
โอ้
ไอ้เจ้
เอื้อ โอ้ยอยู่ไหน
อ่ะ
นี่เนี่ย
เมื่อกี้เห็นคนเดินตกเองอ่ะ
ไป
โอ้
โอ้
ไป
ทำไมแต้มมันติดลบทุกครั้งเลยวะไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่มีแต้มขึ้นเลย <laughs> แต้มมันติดลบหมดเลย
ไปดูแต้มฉันด้วยแต้มฉัน
โอ้ยกระเด็น
โอ้
ติดลบ
กระเด็น
โห
4 แล้ว
ปิว
อย่าไปยุ่งกับผม
คุณอา
พี่โหลไอ้เหี้ยเอ้ย
จงมีศรัทธา
จงมีศรัทธา
อืม
เออได้แล้ว
หินเหล็กไฟมาแล้วโอ้ศรัทธาแรงก้ล้าคุณน้าไม่คิดจะฮิวหน่อยเหรอ
โอ้แม่งเอ ย
ไม่จำเป็น
<laughs> เลยจำเป็น
น้ำพุ่งเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเบื่อ
โอ้
มา
เบื่อมาก
มันคลิกเมาส์ได้ไหม
ได้
ไม่ได้
ไม่น่าได้นะ
โอ้
คุณชัยเขาได้เลยลูกแรก
เสียน
โอ้
เฮ้ยทำไมมันไม่ตีไม่โดนวะ
ผมแล้วเกมมันฟิกให้มึงแพ้ดูดิ
ไอ้เหี้ยแต้มกูน้อยสุดเลย
สีม่วงไม่อย่างโกงเลยมึงดูดิ
โอ้
โกงอะไร
ไอ้เหี้ย
มีคนได้
คุณชัยแฮก
คนเขาแม่น มาว่าเขาโกง
คะแนน8,000 แล้วอ่ะ
สีม่วงโคตรโกงอ่ะ
แฮกแฮกโปโปแบนแบน
โกงอะไร เราก็ต้องมีด่านที่ถนัดแตกต่างกันสิ
อ๋อเออผมก็ถนัดแต่รถแข่งอะเนาะเราต้องฝึกสิครับ
ไม่ฝึกฝึกแกทำไมอ่ะ
มึงเงียบ
ไม่มึงเป็นใครมาสั่งกู
เอ๊ะ
คือคนที่จะกัดนิ้วโป้งตีนมึงเฮ้ย
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูสะใจว่ะ
โอ้ไม่ชอบ
โอ้
อ้าว
โอ้
เกลียดอันนี้
อยู่ไหนเนี่ย
อย่าแย่งกันครับและทุกคน
แบ่งกันทุกคนอย่าแบ่งแบ่งกันหน่อย
เฮ้ยคุณอาร์ค
หนูเห็น คุณอาร์คหนูเห็น
เฮ้ยจี้ดิ
คุณอาร์คอ่ะคุณอาร์คหยิบอ่ะโอ้โหลูกคนมาหยิบของฉันคืออะไร
หนูเห็นนะ
ดูแล้วสองคนนู้นก่อนดูสองคนนู้นก่อน
แทงแหนมช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
โอ้โน่ โน่โน่โน่
ช่วยกัน
นู่น
คุณใจคุณอา
หน่อย
นู่นคนนู้นเยอะนะเอาให้หมด
ของส่ง
ไอ้มึงเปลี่ยนคนดิเฮ้ยเปลี่ยนคน
นี่
เอา
มึงเปลี่ยนคน
มึงก็ไปเอาคนอื่น
เฮ้ยเรา
มึงเปลี่ยนคนไอ้สัส
สิมึงจะไปเอาของกูทำไมเล่า
แต่ของพี่เต้เราแต่ของพี่เต้
เจ๋อ
ได้เลยได้เลย
ได้เลยเฮียอะไรมาของกูไปเด็กเฮีย เดี๋ยวคุณชัยมาไงเนี่ยคุณชัยมา
พี่เต้อ่ะ
มา
โอ้โห
เฮ้ย
เฮียมีกล่องเดียว
มีศรัทธา
จงมีศรัทธาแรงกล้า
ไม่
พี่เต้เขาจะให้ฉันกับแกมาสู้กันเองเพื่อแย่งกล่องนั้นไง
เขาคิดนาน
เฮ้ยเราจะไม่ฆ่ากันเอ้ยอ้าวเฮ้ย
โอ้โหคุณอาร์คได้
บาดเจ็บแล้วทุกทน
อยากเลือกเกมมากกว่า
กล่อง
ไม่ต้องพูด
เฮ้ย
ไม่ต้องพูด โอ้
อ่ะด่านที่ทุกคนจะเงียบ
ด่าที่ทุกคนได้เท่ากัน
และก็ไม่มีใครพูด
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เออ
แล้วแองจี้สเปซปามีอะไรติดอยู่อ่ะ
ฮะ
อยู่ไหนอ่ะ
มันทำได้ด้วยเหรอวะ
กำลังช็อกอยู่เหมือนกันตอนอ่านครั้งแรก
มันทำได้ด้วยเหรอวะ
เออ ไอ้เหี้ยมันเหมือนปี้กันเลยอ่ะ มันมีด้วยเหรอวะ
เห็นปุ๊บแบบอ้า
ก็เลยงงอยู่
อะไรวะ
กระต่ายยังเป็นคนดำคิดดูดิ
อืม
โอ้
มีหนึ่งตัวมีหนึ่งตัวชิบหายแล้ว
นั่นนะ
เอ้า
หายแล้ว
หายไปหนึ่งตัว
<laughs>
หายไปตัวหนึ่ง
มีคนแพ้แล้ว
โดน
เฮ้ยทำไมกูต้องอยู่กับมึงด้วยวะ เอ้า
ตาย
ไม่ ตาย
โอ้ยแล้วหนูก็ตาย
คุณใจผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่อง
ตายกันหมด
เลยเลยเลย
อืม
เลย
ฮ่าฮ่า
ดูนะ
เดี๋ยว
ฮ่า
ดูนะ
ไม่ใช่
เลือดเหลือห้าเก็บไปทำไม
ไม่ใช่ไม่รู
โอ้้
ดูนะ
ดู
ไม่ได้ตั้งใจมันตกช่องนี้
แล้วกุญแจ แล้วกุญแจหายไปหมดเลย
ฮ่า
ไม่มีความบังเอิญ
เดี๋ยว
บนโลกนี้
อุตส่าห์จะผูกมิตรด้วยทำไมเป็นงี้วะ
เดี๋ยวกูเกี่ยวอะไร
ไม่มีความบังเอิญในโลกนี้
พี่เต้มึงโดน
ไม่มีคำว่าบังเอิญ
กูเกี่ยวอะไร
เดี๋ยว
รู้
ผมไม่ผิดนะครับ
เลือดเหลือแค่สี่อ่ะ ไม่มีใครคิดจากการหน่อยเหรอ
ชิบหายแล้วโอ้โห
เอ๊ะโอ้โห ดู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 เขาเท้า
ไอ้เหี้ยใครแม่ง ใครแม่งแลกดอเมื่อกี้ เจอกูแน่แองจี้
ว้าวด่าน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใหม่เขาวงกต
เหี้ยเมสรันเนอร์
เล่นไงวะนั่น
อย่าบอกนะกูต้องออกจากโอ้โหเหี้ยวะ
ไอ้เหี้ยมุม
โอ้ยอ่ะ
โอ้มุมมองนี้
มองบุคคลที่หนึ่งเหรอ
โคตร
อ๋อ
เหี้ยตัวคนน่ากลัว
โคตรมัน
ตกใจ
เลย
เนี่ย
แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เสียงเหมือน
ผีเสียง
มีสัตว์
ผู้
ผี
ประหลาดมีสัตว์ประหลาด
คนวันนั้นเลย
อ้าหนูไปด้วยดิ
เฮ้ยผมเป็นสัตว์ประหลาดว่ะ
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยทับจะเจอยังไงวะ
น่ากลัว
มันฆ่ายังไงอ่ะมันฆ่ายังไง
โคตรน่ากลัวเลยสัตว์
มันฆ่ายังไงอ่ะ
น่ากลัวมากเป็นแบบที่โคตรน่ากลัวเลย
น่ากลัวเฮียเลยเชี่ยวคนน่ากลัวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมันฆ่ายังไงพี่เต้
ไม่รู้ ไม่รู้อย่ากูขอ
ทำไมกูโดนน็อกเอาท์อ่ะ
นั่นไงนั่นไงเลือดลดอยู่น่ะเลือดลดอยู่น่ะเห็นไหมเหมือนจะค่อยๆกัดให้เลือดลดวะ
เย้
ทำไมหาทางออกไม่เจอสักที
นะ หนู
เหี้ย
พี่เต้ตายแล้วเหรอ
เดินลง
ตกใจหมดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันน่ากลัวจริง
แล้วมัน
อุ้ย
หายแล้ว
แล้วมึงดูเสียงร้องมันดิ
เออไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัว้จริงเว้ยว้าว
โอ โคตรน่ากลัวเลย
เสียงเหมือนมีผู้คนวันนั้นเลย
ไม่นะคุณอาร์ต
ต่อย
ต่อยได้
เรื่องมันตั้ง
ที
ด้วยเหรอ
ร้อยกว่าวิอ่ะ
ต่อยได้เหรอ ไม่เราต้องหาทางออกอ่ะ
ต่อย เฮ้ยเลือดใครวะ
แล้วทางออกอยู่ไหน
จะแหกปาก
เสียง
เชี่ย
ทำไมวะเนี่ย
น่ากลัว
แล้วเสียงร้องโคตรน่ากลัวอะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ว้า
วิ่งเร็ว
อ๋อมันกัดทีนึงสัตว์ประหลาดจะสตาร์ทเหรอ
ใช่ดิ
โอ้ ย
<laughs>
เนี่ยกลัว
อยู่ไหนกันน่ะ
เมื่อกี้หนูเดินตามคุณอาอยู่แล้วคุณอาก็อะไรกูจะร้องไห้แล้วกูกลัว
น่ากลัวมากกันเป็นด่านโคตรน่ากลัวเลยด่านเนี้ย
<laughs> เหี้ยโคตรน่ากลัวจริง
เหี้ยกูเจอคนแรกเลยไอ้เหี้ย
ไม่หมีภูแกเป็นสัตว์ประหลาดอะแกไม่น่ากลัวหรอก
อีกตั้งนานกลัวมีกูจะร้องไห้แล้ว
แกต้องลองมาเป็นคนแกถึงจะรู้ว่าน่ากลัวขนาดไหน
เออผมเห็นหน้าสัตว์ประหลาดแม่งก็น่ากลัวจริงคุณชัยหน้าสัตว์เอ้ย
อยู่
ต่อยมันต่อยได้ต่อยได้
โอ้
ต่อยได้
ต่อยไงอ่ะกดเลยต่อยอ่ะ
คลิกไงคลิกไงคลิก
ต่อยไม่ได้นี่
ต่อยได้ต่อยได้
ต่อยได้ด้วยเหรอ
พี่เต้ตายแล้วเหรอพี่เต้เป็น
กูตาย กูตายคนแรกเลยสัส
มุมมองบอกหนูหน่อยดิ
มันมองไม่เห็น
ไอ้เจ เหลือมึงคนเดียว
กูเห็นเหมือนที่มึงเห็น
หนูไม่รู้หนูกลัว
ผมกัดโดนแองจี้ครั้งเดียวแล้วมันก็วิ่งหนีหายไปเลยอ่ะเพราะว่าถ้า
มึงรู้ไหมว่า กูเจอมันคนแรกเลยเหี้ย
แองจี้ชกมันได้ไหม
ไอ้ที่หนี
ไม่คุณชัยคือสัตว์ประหลาดอ่ะถ้ากัดหนึ่งครั้งอ่ะมันจะสตัน
ต่อยไม่ได้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหนึ่งวิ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 
โอ้ยเหี้ย้
โอ ย
แองจี้จะร้องไห้อะ
มันกลายเป็นเกม สยองขวัญไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้ที่ร้องเนี่ย
ไอ้เหี้ยแองจี้จะร้องไห้ไอ้สัตว์นี่หนุกว่ะไอ้เหี้ยกูชอบ
กูกดไลค์ให้ด่านนี้
เหี้ยกดไลค์กดไลค์ แองจี้ร้องไห้ไอ้เหี้ย
โคตรน่ากลัวเลย
และกูเจอมึงคนแรกอะเพื่อน อย่าดุ้งเลยฉัน
ไอ้เหี้ยขี้ทับเล็ตไอ้สัตว์เลย
ไปสิเดินต่อไป
ไอ้จี้ใจเย็นน้ำลุกพี่
ได้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย